คนไข้เนี่ยเป็นไอเอ็นฉีกเป็นระยะเวลานานละเรื้อรัง แล้วพอไหล่ฉีกนานๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ข้อมันมีการเสื่อมเกิดขึ้น พอข้อมีการเสื่อมเนี่ยจะผลิตน้ำออกมานะครับเนี่ยที่เห็นไหล่บวมทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นน้ำทั้งหมดเลยนะที่อยู่ในไหล่ เนี่ยด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเห็นบวมเยอะเลยอันนี้เป็นน้ำทั้งหมดเลยที่อยู่ในไหล่นะครับอันนี้เป็นน้ำที่อยู่ในไหล่ด้านหน้า ตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วด้านหลังด้วย ด้านหลังไหล่ตรงนี้ เนี่ยดำๆนี่เป็นน้ำทั้งหมดเลย อันนี้นะฮะเป็นลักษณะของกระดูกเอ็กซเรย์ไหล่ขวาของคุณยายเนาะก็คือเห็นไหมเอ็นมันขาดไปหมดเลยนะคือปกติเนี่ยกระดูกหัวมันต้องมาอยู่ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ตอนนี้เอ็นที่อยู่ตรงนี้ขาดหมดเลยพอขาดหมดเลยแล้วมีน้ำเลยทำให้กระดูกเนี่ยลอยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ทำให้คนไข้มีอาการปวดค่อนข้างจะเยอะเนาะซึ่งมันเกิดจากเอ็นขาดมีน้ำทำให้กระดูกมันลอยขึ้นมานี่เราดูดน้ำนิดนึงนะครับนิดเดียว อันนี้เป็นน้ำนะที่ดูดออกมาจากข้อไหล่นะฮะ25 ซีซีแล้ว